สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ครูบิงนะครับ กับการบวกเลขครั้งละหลายๆตัวหรือครั้งละมากๆนะครับ ทริคของครูวันนี้ก็คือ หนึ่ง นะครับ จับคู่บวกให้เต็มสิบ สอง บวกเลขที่ลงตัวเป็นคู่คู่ สาม ถ้าเหลือตัวสุดท้ายนะครับ เราบวกทีหลังเลยแบบจับคู่ไม่ได้เป็นแบบ เอ่อ ตัวเศษอะไรอย่างเงี้ย บวกทีหลังเลย มาดูตัวอย่างกันนะครับ สามสิบเจ็ด บวก ยี่สิบสี่ บวก หกสิบสาม บวก สี่สิบห้า บวก ยี่สิบเอ็ด บวก หกสิบหก สแกนเลยครับ เราจับคู่ไหนบวกกันแล้วให้ได้เต็มสิบได้บ้าง อ่า เห็นหรือยังเอ่ย บางคนเห็นแล้วนะครับ คู่แรกของครู สามสิบเจ็ด บวกกับ หกสิบสาม อันนี้ได้เต็มสิบแน่นอน ลงท้ายด้วยศูนย์แน่นอน เพราะ สาม บวก เจ็ด ได้สิบ ใส่ศูนย์ทดแน่นอน อ่า คู่ที่สองนะครับ ยี่สิบสี่ บวก หกสิบหก สี่ บวก หก เป็นสิบแน่นอน ใส่ศูนย์ทดแน่นอนนะครับ คู่แรกนะครับ สามสิบเจ็ด บวก หกสิบหก ได้ หนึ่งร้อย คู่ที่สอง ยี่สิบสี่ บวก หกสิบหก ได้ เก้าสิบ และตอนนี้นะครับ เราจะเหลือ สี่สิบห้า บวกกับ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ได้ หกสิบหก เมื่อนำทั้งสามมารวมกันคำตอบของเราก็คือ สองร้อยห้าสิบหก นั่นเอง เริ่มอ๋อหรือยังเอ่ย อ่า แต่ถ้าใครยังเอ๊ะอยู่นะครับ มาดูอีกหนึ่งตัวอย่างของเรากันนะครับ ตัวอย่างที่สองนะครับ หกสิบสอง บวก สามสิบเอ็ด บวก สิบเก้า บวก ยี่สิบสี่ บวก สี่สิบแปด และบวกกับอีก เจ็ดสิบหก หนึ่ง สแกนครับ จับคู่ไหนได้บ้าง อ่า ติ๊กตอก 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 ใครเจอคู่ไหนก่อนไม่ตามครูไม่เป็นไรนะครับ แล้วแต่นะครับ อ่า แล้วแต่นะ แล้วแต่คนมองนะครับ คู่แรกของครูคือ หกสิบสอง บวกกับ สี่สิบแปด แปด กับ สอง รวมกันได้ สิบ นะครับ ใส่ศูนย์ทดหนึ่งแน่นอน คู่ที่สองครับ สามสิบเอ็ด กับ สิบเก้า เก้า กับ หนึ่ง เป็น สิบ เหมือนเดิม ใส่ศูนย์ทดหนึ่งนะครับ และอีกคู่หนึ่งก็คือ ยี่สิบสี่ กับ เจ็ดสิบหก นะครับ เมื่อจับคู่แล้วก็บวกได้เลยครับ หกสิบสอง บวก สี่สิบแปด ได้ หนึ่งร้อยสิบ นะครับ สามสิบเอ็ด บวก สิบเก้า ได้ ห้าสิบ นะครับ และ ยี่สิบสี่ บวก เจ็ดสิบหก ได้ หนึ่งร้อย นำทั้งสามตัวมารวมกันนะครับ ได้เป็น สองร้อยหกสิบ โอเคไหมเอ่ย เดี๋ยวเรามาลองทดสอบกันนะครับ มีทั้งหมด สาม ข้อนะครับ หนึ่ง ข้อครูจะให้เวลา สิบ วินาทีเยอะไปไหม อ่ะ สิบ วิละกันนะครับ ไม่ต้องตื่นเต้นนะครับนักเรียน ใจเย็นๆนะครับ คำอ่า พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เริ่ม หมดเวลาวางปากกาครับ คำตอบของข้อนี้ก็คือ สองร้อยยี่สิบเก้า นะครับ แล้วแต่นะครับว่าเราจะจับตัวไหนก่อนก็ได้นะครับ ไม่มีตายตัวนะ ข้อที่สองนะครับ พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้ว สาม สอง หนึ่ง ไป หมดเวลาครับ วางปากกา คำตอบของเราก็คือ สามร้อยหกสิบ นั่นเอง เป็นยังไงบ้างครับ ทันไหม และถูกไหมที่ทัน อ่ะ ข้อสุดท้ายนะครับ ข้อสุดท้ายข้อที่สาม ถ้าพร้อมแล้ว สาม สอง หนึ่ง เริ่มได้ หมดเวลาครับ เป็นยังไงกันบ้าง คำตอบของเราก็คือ สามร้อยสิบสี่ นะครับ มีใครทำทันและทำถูกทั้งสามข้อเลยไหมเอ่ย ถ้ามีขอเสียงตบมือหน่อยครับ เก่งมากนะครับ แล้วก็นักเรียนนะครับ อย่าลืมนะครับ ไปคอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะครับ ของ Padlet นะครับ ว่านักเรียนแต่ละคนใช้ อ่า ทำถูกกี่ข้อ สามเทสหนูทำถูกกี่ข้อ